ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้อยู่ที่กองทัพไทยนะคะ วันนี้เป็นพิธีการ ส่งมอบส่งส่งมอบรถนะคะ แล้วก็ ส่งคณะทหารที่จะไปประจำการรักษาสันติภาพที่ซูดานใต้นะคะชัยเสรีเราทำทั้งหมดรถห้าคันด้วยกัน จะมีรถพยาบาลหนึ่งคัน แล้วก็รถ First Win น่ะอีกสี่คัน ค่ะ กำหนดการเดินทางของคณะเขาจะไปวันที่ ยี่สิบ นี้ ค่ะ
กับ เอ่อรถที่เรานำไปในก่อนหน้านี้เราเคยนำไป
สำหรับสหประชาชาตินะคะ เมื่อปี หกสี่ เราได้ทำการผลิตแล้วก็ส่ง สิบห้า คันนะคะ แต่นั่นไม่ใช่ไปเซาท์ซูดาน ครั้งนั้นก็ส่งไปที่ Central Africa Republic สหภาพแอฟริกากลางนะคะ สิบห้า คัน แล้วก็ต่อมาเมื่อเมื่อปีที่แล้วก็ได้ส่งให้สหประชาชาติ สิบ คันนะคะ ที่จะไปประจำการอยู่ที่เซาท์ซูดานนะคะ
ก็ถือว่าเป็นภารกิจแรกแรกของการส่งไปซูดาน
การจัดส่งไปซูดานนะคะ ปีนี้เป็นปีที่แปดแล้ว ที่คณะคณะกองทัพไทยได้ไป ช่วยรักษาสันติภาพร่วมกับสหประชาชาติที่เซาท์ซูดานนะคะ ก็เป็นมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
มาดามอยากจะให้มาดามให้กำลังใจทหารไทยในตอนนี้แนวหน้าในฐานะที่เราก็เป็นมาดามรถถัง
อ๋อค่ะ คือในฐานะในฐานะชัยเสรีเราก็ เจ้าของก็เป็นสัญชาติไทยเป็นคนไทยทั้งหมด เราเราไม่มีต่างชาตินะคะ ในฐานะที่เป็นคนไทย เราก็มีหน้าที่เช่นเดียวกับทุกคน คือเราต้องรักษาเอกราชและก็ความมั่นคงของชาตินะคะ เราก็เลย สิ่งที่เราทำได้ขีดความสามารถของเราคือเราจะคิดค้น แล้วก็การทำยุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันประเทศ สิ่งที่เราทำแล้วก็คือเราออกแบบข้อต่อสายพาน ซ่อมรถให้กับกองทัพใช่ไหมคะ แล้วก็ออกแบบรถ เอ่อ First Win สี่คูณสี่ เมื่อปีที่แล้วก็ได้ เอ่อออกแบบแล้วก็สร้างรถสะเทินน้ำสะเทินบก แปดคูณแปด นะคะ ให้กับกองทัพเรือ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ รักษาชายแดนอยู่นะคะ ที่จังหวัดตราดนะคะ
ในภารกิจ
ค่ะ
ชายแดนเห็นรถของมาดาม ต่าง หลายครั้ง
ใช่ค่ะ ใน เหตุการณ์ที่เขมรไม่มีใครอยากให้เกิด แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว พี่น้องประชาชนไทย เราทุกคนก็ต้องร่วมใจกันสามัคคีกัน ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วย ใครทำอะไรได้ก็ทำเพื่อการป้องกันประเทศ ในฐานะของเอ่อชัยเสรีแล้วก็ครอบครัวกุลฮิรันนะคะ เราก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราทำรถเกราะใช่ไหมคะ การกระสุนการระเบิดเราก็ส่งไปช่วยที่ชายแดน นอกจากนี้แล้ว ในฐานะที่เราเป็นโรงงานซ่อมสร้างยานยนต์ทหาร เราก็ได้ส่งคณะช่างอะไหล่ ไปอยู่ชายแดนเพื่อรอซ่อมรถต่างๆให้กองทัพนะคะ เช่นพวกรถฮัมวี่รถ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม หรือรถต่างๆ นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ชัยเสรีเราในฐานะคนไทยที่เราพอช่วยเหลือได้ ส่วนรถ First Win นั้น ทางเราก็ได้ส่งไปช่วย นอกจากนั้น ทางเราก็มีการคิดค้นด้วย จิตอาสานะคะ อาสาสมัครต่างๆมาช่วยกันคิดค้น เรื่องของโดรนที่จะป้องกันประเทศ ก็กำลังทำอยู่อะค่ะ
เห็นว่าจิตอาสานี่คือเราส่งโดรนไปช่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
เอ่อสิ่งที่กล่าวทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นภาคเอกชน ที่เราจะต้องช่วยกัน ไม่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทั้งส่งรถไปทั้งการคิดค้น ทั้งการซ่อม ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ขออนุญาตถามครับรถรถที่เราส่งไปนี่ประมาณกี่คัน
อันนี้เป็นความลับนะคะบอกไม่ได้นะคะ แต่ว่าท่านได้เห็นว่ามีรถของชัยเสรีรถ First Fin วิ่งไปวิ่งมานั่นก็เป็นสิ่งที่เราเอ่อส่งไปช่วยนะคะ